สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อชื่อหยัง
พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์บ้านอยู่ไส
บ้านอยู่ตำบลสวัสดิ์
ตำบลสวัสดิ์เลิงนกทานะคะเนาะ ค่ะ แม่นี่เพิ่นชื่อหยังแม่นี่ มีชื่อบ่
นวลจันทร์
แม่นวลจันทร์อายุเท่าใดแล้ว
อายุประมาณ5 ปีครับ
แม่นวลจันทร์อายุประมาณ5 ปี มีลูกจักโตแล้วค่ะ
สี่โอ้ยสี่สามตัว
มีลูกสามโต ทับโตใดแน่ลูกสามโตนะ
สามตัวผมโมโหครับตัวไหน
อ้าวบ่ซื้อมาต่อหนึ่งบ่ค่ะ
บ่เพิ่นก็มันอยู่น้ำเขาอะนะ
อ๋อมันอยู่น้ำเขาตัวเมียหรือตัวผู้ค่ะ ลูกสามโตนะ
ตัวแม่บ่ครับ
ตัวแม่เมิด
แม่ทั้งสามตัว
ค่ะละลูกเพิ่นอยู่ในท้องมีบ่ค่ะ
สมเก้าเจริญ
สมเก่าเจริญไว้จักเดือนแล้วค่ะ
ได้กี่เดือนนึงป่ะเดือนประมาณเดือนกว่านี่ละ
ผ่านแล้วเนาะผ่านรอบแล้วเนาะเพิ่นสูงเท่าใดค่ะ
โอ้ยบ่อยตัวนี้ซ้ำฮะ130บ่ถึงบ่
135มีวัดได้บ่ค่ะว่าเป็นหยังแล้วค่ะเพิ่นโตใหญ่เพิ่นโตใหญ่สูงอยู่ประมาณ136 37นี่ล่ะค่ะ ประมาณเอาหรือวัดส่วนสูงได้อยู่บ่ค่ะหนูขอวัดแน่ค่ะ
วัดบ่
จ้า
วัดไหนวัดแนวไหน
วัดขาหน้า
วัด
วัดขาหน้าขึ้นมาค่ะ
มาเบิ่งวัด
เดี๋ยวเด้อค่ะ
นี่
พ่อน้อมนี่วัดเป็นอยู่เนาะพ่อน้อมอู้พ่อน้อมแห่งเก่งเพิ่นสิให้วัดอ๋อตาบ่ค่อยดี เพิ่นสิให้วัดบ่น้อให้วัดบ่น้องามๆนี่ แม่นวลบ่นะแม่หยังฮะลืมชื่อ
จันนวลจัน
แม่นวลแม่นวลจันทร์เป็นตะแพงเถอะล่ะแม่นวลจันทร์สูงเท่าไหร่เนาะ
เอาน้ำมัน
ค่ะ
เอาน้ำนี่ก็น้ำมันกากน้ำตาลนะให้
อ๋อกากน้ำตาลให้กิน
เป็นคือบ่
อืมค่ะพ่อจับเข้าแน่นุชอยู่สิวัดให้พ่อจับเข้า จับเข้าแม่นวลจันทร์ยายย่านยายย่านยายย่าน <laughs>
สามตัวเป็นไงเนาะสามตัวเนาะ
อ๋อนี่ลูกเพิ่นบ่ค่ะสามตัวนั่นฮะลูกเพิ่นบ่ตะกี้นี่ อ๋อบ่ฮู้ว่าตัวใดบ่ค่ะ
เออบ่ฮู้ว่าเพิ่นสม
เพิ่นสมหยังแต่ว่าตัวที่เห็นนั่นบ่ค่ะ
หยังนะ ตัวที่เห็นนั่นก็แม่นตัวอีกสองตัว
อ๋อ ตีแรกแมันบ่มาสม
นี่เล็ก
อ๋อ ที่มีใบมีหลอด
อันสุดนี้มีหลอดแล้วมีใบมีหลอด
ค่ะ อ๋อแต่ก็บ่ฮู้ว่าตัวใดตีเล็กสมให้ก็เอาเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่ว้ายอีลา
ยศย่าน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ต้องบังไว้บังไว้บังไว้
อย่างนี้
อุ้ย140ค่ะพ่อ ประมาณเอา
ยศ คืน
ประมาณ นี่ละเกือบ140เกือบ น้องเพิ่นขึ้น เกือบ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่า
มา
เกือบเท่าใด น้องนวลจันทร์ ลูกเพิ่นมีจักโตค่ะอยู่นี่
ครับ
สามเลยบ่ลูกเพิ่นก็อยู่นี่แต่ก็บ่ฮู้ว่าสมยัง <laughs> เพิ่นมาสมให้ก็เอาแม่นบ่ค่ะได้ขายไปจักโตแล้วบ่ค่ะ
ว่าสมหยังนะ บ่ฮู้
อ๋อยังบ่ได้ขายจักโต
หมายถึงว่าสมใหม่นะนี่
ค่ะสมไหม
สมใหม่
ซุ่มนี่สมไหม ลูก หลายโตแล้วเนาะ สามโตแล้วโตที่สี่ในท้อง ค่ะ เดี๋ยวจะขอเบิ่งรูปสามโต ว่างามปานใด ค่ะ เปิ้นอะทั้งไปขอกเล่าบ่อยบ่ค่ะ เขาสมกาบน้ำตาล เอาผสมก้าวเจริญ เลี้ยงไก่ <laughs> เลี้ยงไก่อยู่ในคอก งัว <laughs> อันเด็กของไผสังขาพ่อเนี่ย <laughs> อยู่ในคอกเขาคอกเองล่ะ
ต้องแหงนี่
ของนางแอมอ๋อ บ้านเพื่อนอยู่นี่บ่ค่ะ เออโอ้ยสะ โอ้นาวัดซี อ๋อนี่หน้าเพื่อนบ่ป๊าด โอ้ย คือเป็นตาหักตาแพงเด้อค่ะ <laughs> นางแง้มได้นี่ เพิ่นไปละบ่ โอ้ย ตาคือกันเหมือนแต่พี่น้องกันได้นี่ ตาโล ตาโล โอ้ยเออ <laughs> <laughs> โอ้ย ตัวใหญ่ค่ะ บ่ได้สูงหลายแต่ว่า เอาละเด้อตายแล้วหมาสิกัดไป เอาละเด้ออยู่ไสล่ะ <laughs> อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ กัดคุณนุชเด้อไปทางใดล่ะพ่อ นี่ในเมืองเด้อค่ะในเขตเทศบาลเด้อในเมืองเด้อนี่ บ่แม่นบ้านนอกเด้อในเมือง
สมมือเศร้าครับ
สมมือเศร้านี่เพิ่นอายุเท่าใดค่ะ
2 ปี
2 ปีกว่าลูกแม่นวลจันทร์ ซื้อหยังค่ะ
ก็ยังก็ท้องห้า
ฮะ
ท้องห้า
ทอง
ท้องห้า
ตองห้าห้าสามโต ค่ะ ฮะ บุยคือหลายโตแท้
ตัวนั้นสม บางสี่เดือนนี่แหละ
อ๋อค่ะ คือหลายโตแท้พ่อนะต้นมีแม่สาวน้อยน้ำบ่
มือสาวหน่อย
แล้วมีติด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 กันที่สันลูกเนี่ย เอ้ย ค่ะ ท้องแรกนะเนาะพ่อเนาะ แม่ตองหา ความสูงกับคือทอแม่น่ะเนาะ มีแต่โตอ้วนๆงามๆ ไปแล้วค่ะไปแล้ว เดี๋ยวอีกสองตัวมา ไปแล้วค่ะ จะโตอ้วนๆใหญ่ๆงามๆประปานสั่งแต่ว่ากระบอกค่อยสูงหลายแต่ว่า อวบอ้วนงาม เดี๋ยวเพิ่นจะเอามาให้เบิ่งอีกสองตัวด้วยค่ะ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นธงหน้าไถกำลังไถ กำลังไถ นั่นแม่สาวน้อย ตรงนี้มีสาวน้อย นี่ก็แม่ลูกเพิ่นเด้อค่ะเบิ่งหางเด้อนี่ เบิ่งหาง แม่สาวน้อยเด้อค่ะ แต่ว่ามีลูกตัวเมียไล่ไล่ไล่กันเลยเนาะ โอ้ย <laughs> อันนี้500,000บ่เนาะ นี่500,000อยู่บ่สาวหน่อยนี่ เพิ่นว่ามี500,000นำ เอานี่อายุเท่าใดค่ะนี่
ห่วย
ตะกี้นี่บ่ คนละโต
คนละตัว
อ๋อนี่เอื้อยเพิ่น
ตัวแรก
ตัวแรก อายุประมาณ
3 ปี
3 ปี เพิ่นท้องอยู่บ่ค่ะ
ผสม บักล้านหา
อ๋อสมลานหาไว้ท้องแรกบ่ค่ะลูกแรก เพิ่นซื้อหยังค่ะ
บัก ช่องใบบ่หรือว่าจังไง ผมก็ลงซื้อมัน
เรา <laughs> อ๋อค่ะ
เขาเขียนไว้อยู่
สูงอยู่เนาะสูงก็แม่อยู่บ่ค่ะหรือสูงทอแม่
สูสีกันนี่แหละ
เบิ่งหางดูล่ะเบิ่งหางดูล่ะ มีแต่ตัวหางยาวๆเนาะค่ะเนาะ หางยาวๆหูบิด หูบิดเนาะ เอา
เบิ่งบ่เป็นผมก็ได้เบิ่งบ่เป็น
ทั้ง ค่ะ หูบิดมีแต่ตัวงามๆหนาๆขาใหญ่ๆ
เบิ่ง
ค่ะมันบ่แม่น
เบิ่งกล้วยงามบ่เป็น
ค่ะ ตากะคม ไอ้นั่นก็ซื้อหยังนะคะนั่น นี่ต้นนี้ซื้อหยังค่ะ
บ่มีชื่อครับ
ยังท่านมีซื้อหางบางยาวเด้อค่ะหางนี่งามเด้อค่ะนี่ สายเพชรอุดรหมดนี่ ค่ะสายเพชรอุดรหมด ค่ะ ควายสายเพชรอุดรหมดเลย ไอ พ่อจะเปิดอยู่บ่ เปิดบ่ถ้ามีคน
บ่รู้จักนำเจ้าของเพิ่น
เอาเจ้าของเพิ่นเป็นไผ
บ่รู้จัก อ้ายอยู่อุบลพุ่น
อ๋ออายุบน
ไปอ้างอยู่อุบลพุ่น
ค่ะถามเพิ่นเด้อมันสิเปิดอยู่บ่
ครับครับครับ
ค่ะ พ่อทิมเบอร์โทรไปแน่
<laughs>
เพื่อมีคนอยากจีบ เอาควาย <laughs> เบอร์หยังนอพ่อพันธุ์
เบอร์ 093
ค่ะ
093 643 0
643
0644
0644
ครับ
ค่ะผู้ใดสนใจก็มาถามมันเด้อ
<laughs>
เพิ่นสิไปถามอ้ายนี่ละว่าเปิดบ่มีแต่โตงามๆเด้อค่ะ
เออ
บ่ได้สูงหลายแต่งาม เบิ่งติล่ะ อันนี้แม่สาวน้อยจักปีแล้วค่ะ ปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
ปีกว่าสูง 130 กว่า
บ่ 2 ปีดอกคิดว่า
สูง135ประมาณ ก็เอาก็มาเบิ่งโตเองโตเบิ่งเอาเอง ถ้าเพิ่นเปิดก็มาเบิ่งเอาเองค่ะงามงามค่ะ มีแต่เราหางยาวๆหางยาวๆอวบๆอ้วนๆ <laughs> นี่ก็ตางามงาม ตาเพิ่นปานเบิ่มพันล้าน
ผมตัว
กินเก่งปานนี่
ล้านห้า
นี่สมล้านหาเลี้ยงควายมาจากปีละพ่อ
ผมก็ฮ้อนแต่มาเลี้ยงนี่เด้
เอาบ่ค่ะ
ฮ้อนแต่ซื้อ
ปกติเฮ็ดงานหยังค่ะ
ผมก็เฮ็ดอยู่
โรงสี
โรงสีเลี้ยงไก่
อ๋อเลี้ยงไก่อยู่โรงสีไก่ตีบ่ค่ะ
ครับ ไก่ตี ไก่ชน
ไก่ชนที่โรงสี ค่ะเราเพิ่งมาเลี้ยงจักปีแล้ว
ผมฮ้อนแต่มาเลี้ยงในปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลี้ยงควายน่ะบ่ค่ะปีหนึ่งเลี้ยงเป็นอยู่บ่ค่ะ
ก็ผูกไว้อย่างเงี้ยผูกไว้แล้วก็เอาเฟืองมาให้มันกิน
อ๋อค่ะผูกไว้เอาเฟืองมาให้มันกินผ้ามันเข่าคอกผ้ามันออกคอกผ้ามันนอนน้ำบ่ค่ะ มันนอนเอง
เออ มันนอนเองมัน
อ๋อ ปล่อยมันไว้บ่ค่ะ อุ้ย มันคือฮู้แท้ มันสิบ่ไปกินค่ะ เป็นหยังชาวบ้านบ่ กินผักชาวบ้านบ่ค่ะ
ล่ามไว้อยู่เด้อล่ะ
อ๋อ ล่ามไว้อยู่
ล่ามไว้กินหญ้ากินเฟืองไป
ย่ามไว้ในฮ่มแม่นบ่ค่ะ อ๋อ นอนน้ำอยู่บ่ นอนแล้วบ่
เพิ่นละขาลงสีเพิ่นละ
อ๋อ พานอนน้ำ
ข้างหลังลงสีเพิ่น
ค่ะ พานอนน้ำซะก่อนแม่นบ่ค่ะ จั่งเข้าคอก
บางมื้อก็นอน บางมื้อก็บ่นอน
ค่ะ อ้วนพีเนาะ กินหญ้าอย่างเดียวแม่นบ่พ่อ
กินหญ้าดีอยู่
กินหญ้ากับฟางอย่างเดียว อุ้ย เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ได้อ้วนปานนี้เนาะค่ะเนาะ น่ะ ลูกสาวเพิ่นน่ะ ลูกสาวน้อย ลูกสาวหล่าเพิ่น โอ้ ลักษณะดีดีเด้อ นะ เวลาย่างก็ อุ้ย เงยหน้าอยู่นะ
สมที่หน้าบ่
ค่ะ
ที่หน้าสม
ที่หน้าก็ได้สม โตใหญ่ใหญ่ โอ้ย หนูอยากได้เด้ หนูอยากได้เด้ นี่ ตัวนี้ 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 ตัวน้อยนี่ ตัวน้อย
หาแนวยากใส่เจ้าของ
<laughs> เอา หาแล้วแนวยากนั่น หาแล้ว อยากไปหาเป็นหมู่มัน ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าคอกแล้วค่ะ เข้าคอกแล้ว โอ้ย หมาเห่าครูนุชเด้อ หมาเห่าครูนุชเด้อ บ่ได้เห่าควาย โอ้ย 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 ไปลูกไป เข้าคอกไป ตางามงาม หางกะยาว เพิ่นกะงามคือแม่เพิ่นน่ะเนาะ นี่ แต่นี่ตัวน้อยนี่งามอีหลีนี่ <laughs> พ่อขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ